ไปบ้านหัวไม้ไม่ใช่เหรอหน่อย
เหรอครับ สวัสดีนะครับ ชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ
เอาโทรศัพท์ขึ้นไปชาร์จไว้นะเปียง
แล้วแต่แล้วนะ ฮะ ผมมาทำตามคำขอนะฮะของน้องคนหนึ่ง เนาะ ที่พิมพ์มาในคอมเมนต์ของผมนะครับว่า สอนใช้ YouTube Gaming ได้ฮะ ผมสอนใช้ก็ได้นะฮะ อันนี้เป็นแอปเอาไว้แบบสำหรับ stream สดเท่านั้นนะฮะ นี่ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะฮะ ให้กดอะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอเปิดแอปก่อนนะฮะ นี่ฮะ ให้กด ตรงที่นี่ครับ เป็นรูปสัญญาณอย่างนี้นะฮะ นี่เราก็จะมีให้ตั้งค่านะครับ เราจะสามารถเลือกได้นะครับ ก็คือการ stream นะฮะ ต้อง stream อย่างเดียวนะครับถ้าไม่ stream ก็คือไม่สามารถกดถัดไปแบบนี้ได้นะฮะ แล้วก็ให้เรากดถัดไปครับ ต่อจากนั้นก็เป็นการเลือกแอปนะฮะที่เราจะ stream นะฮะให้ คนอื่นเขาดูนะฮะ เลือกไว้สักหนึ่งแอปแล้วกันนะฮะ นี่ ผมจะสอนทำเฉยๆนะฮะ ผมเลือก YouTube Gaming นะฮะ แล้วก็นี่ นะฮะทำการตั้งชื่อ stream นะครับ แล้วก็คำอธิบาย stream นะฮะ แล้ว นี่ ผมตั้งชื่อว่า เล่นๆนะฮะ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็คำอธิบาย stream ก็ อย่างนี้ครับ นะฮะทำ นี่ฮะทำง่ายๆใช่ไหมฮะ แล้วคราวนี้นะครับต่อไป ถัดไปก็นะฮะให้เดี๋ยว โอ้ยกดหลายอย่างมากต้องมาปิด hotspot โอเคครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะให้กดถัดไปครับ แล้วคราวนี้ให้กดเลือกว่าแชร์นะครับ จะแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะฮะแล้วแต่จะเลือกนะฮะ คือ ทางผมนี่ไม่เลือกนะครับผมจะไม่ค่อยแชร์นะฮะผมจะไม่ค่อยแชร์วิดีโอตัวเองนะครับยกเว้นจะเอาไปอัพลงเพจนะฮะ กดถัดไปครับ นี่แล้วคราวนี้การ stream จะขึ้นอยู่บนหน้าจอใช่ไหมฮะอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วให้กดเริ่มเลยนะฮะ นี่ แล้วคราวนี้เห็นไหมฮะอันนี้คือสัญลักษณ์ stream นะฮะ กดปิดแป๊บหนึ่ง <gasps> ปิดรูปนะฮะ อันนี้คือการตั้งค่านะครับ ว่าจะย่อขนาดตัวนี้ให้เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ แล้วก็นี่เวลาจะ stream นะครับ ให้แตะตรงกลางสุดนะครับของ อันที่เขาบอกว่าแตะเพื่อ stream นะฮะ ให้กดเลยนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเวลาจะหยุด stream นะครับแล้วมันจะมีรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวผมจะ stream ให้ดูเล่นๆ ไม่เอาดีกว่านะฮะ ถ้ากด stream ไปปุ๊บมันจะขึ้นทันทีนะฮะ ผมจะไม่ stream นะฮะ นี่ให้กดแตะเพื่อ stream เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ หลังจากที่กำลังจะ กดหยุดใช่ไหมครับ ให้กดตรงสี่เหลี่ยมนะครับ คล้ายๆกับเนี่ยการหยุดบันทึกวิดีโออย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมใช้โปรแกรม Mobizen ในการอัดนะฮะ โอเคนะ ผมสอนวิธีใช้ทั้งหมดของโปรแกรมนี้ไปแล้วนะครับ ผมว่าคุณก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายนะครับ